ええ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 。
นะครับก็ต้องสวัสดีวัยรุ่นชาว ROV ทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง SnowMaN Channel นะครับผม นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมา รีวิวนะครับผมว่าทาชิเนี่ย ระหว่างไอเทม support เนี่ยเขาควรออกอันไหนดีกว่ากันนะครับผม นะครับก็ผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆก่อนเล่นนะครับผมว่าทาชิเนี่ยถ้าไอเทม support สีเหลืองเนี่ยเหมาะสำหรับสายเลือดส่วนไอเทม support สีแดงเนี่ยเป็นประเภทสาย passive สายไดป้อมนะครับผม นี่เจ้าไอเทม support 2ชิ้นนี้เลยซึ่งคลิปนี้ผมจะมารีวิวไอเทม support สีแดงก่อนนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะครับแล้วก็ในส่วนของวิธีการเล่นทาชิหรือเทคนิคต่างๆเนี่ยผมจะแปะ ลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วผมสามารถไปกดดูได้เลยนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ นะครับในส่วนของทาชิเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าทาชิเนี่ยเขาเป็นฮีโร่ที่ควรจะวิ่งคู่ป่ามากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขายังไม่มี ulti เนี่ยเขาจะทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ย มันไม่ใช่แท้งนะครับผมมันเป็นเพียงแค่ fighter ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของการเล่นทาชินะครับหลักๆเนี่ยเวลาเราจะเข้า fight เนี่ยเราพยายามจะโดดเข้าไปอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถเก็บ stack ครบได้ทันนะครับผมทำให้เราตายนะครับผม นะครับแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเราตายเนี่ยแล้วเพื่อนเราสามารถเก็บได้หมดเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับผม นะครับผมแล้วก็สิ่งที่จำเป็นสำหรับทาชิที่ทุกคนควรจะทำให้เป็นเนี่ยก็คือการพยายามเลี้ยง passive จาก object ให้ได้บ่อยๆที่สุดนะครับผมเพราะว่า object เนี่ยถ้าจะเป็นสิ่งที่สำคัญกับทาชิมากในการเล่นนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถ burst damage ได้เรื่อยๆเลยครับจากการเก็บ stack จาก object อย่างนี้นะครับผมทำให้ fight เนี่ยถือว่าง่ายมากเลย เพราะว่า skill เขาเนี่ย damage ค่อนข้างมหาศาลเลยทีเดียว แล้วก็จังหวะต่อมานะครับสังเกตลิโป้นะครับว่าเนี่ยเขาโดดมาแหลมมากซึ่งเนี่ยเขาเปิด ulti แล้วเราก็พยายามเก็บเขาเลยครับผมเพราะว่ายังไงเขาไม่มี skill หนีแล้วเราฆ่าเขาได้แน่นอน แล้วก็ที่สำคัญหลักๆสำหรับเกมแนวนี้นะครับผมเราต้องพยายามดู minimap บ่อยๆนะครับผมว่าศัตรูเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่กี่คนอะไรยังไงนะครับผมถ้าเกิดถ้าเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นหมดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเลนนึงอ่ะเขาจะต้องมีคนว่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถไปเก็บเขาได้เลยเพราะว่ายังไงเราก็ไม่สามารถไปช่วยเพื่อนได้อยู่แล้วไม่ทันแน่นอนครับผม อย่างที่บอกไปแล้วผมว่าการดู map เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะอย่างนั้นเนี่ยเวลาเราจะเปิด object หรือเปิดอะไรก็ตามเนี่ยเราพยายามสังเกต map กันนะครับผมว่าศัตรูเนี่ยเขาอยู่ไหนอยู่กับใครอยู่กี่คนอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียเปรียบแบบมากๆเลยทีเดียว นะครับแล้วก็คำเตือนสำหรับคนที่ไม่ค่อยดู map นะครับเราพยายามอย่าวิ่งนำหน้า support นะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราจะตายได้ง่ายๆเลยถ้าเกิด support ไม่อยู่ด้วยอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็หลักๆนะผมสำหรับฮีโร่ประเภท fighter เนี่ยเวลาเราเห็นเพื่อนโดนแล้วเพื่อนเราสามารถยืนได้เนี่ยพยายามเข้าไปช่วยเพื่อนนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะรอดเนี่ยสูงมากๆทำให้แบบ สามารถพลิก fight ได้ fight หนึ่งเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ fight นี้นะผมจริงๆผมแนะนำว่าเราพยายามอย่ารีบวิ่งเข้าไปอย่างเอมิลี่ดีกว่านะเพราะว่าเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราตายหมดเลยอย่างเงี้ยโอกาสจบเกมของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับผม แต่ยังดีนะครับผมที่ว่า fight เนี้ยเขาไม่สามารถล้วงตัวหลังเราได้นะผมทำให้เนี่ย fight เนี้ยไม่เสียเปรียบเท่าไหร่ แล้วก็จังหวะนี้ผมเป็นสิ่งที่ อย่าไปหาทำตามนะผมเวลาเพื่อนเราไม่อยู่เนี่ยเราพยายามอย่ายืนห้าวอย่างนี้เกินไปแล้วแบบเขามีตัวล็อกนะไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นเราเนี่ยจะเสียฟรีๆเลยนะครับผมถือว่าแบบพลาดมากๆช็อตนี้ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของจังหวะ God Slayer เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นทาชิเนี่ยเอาจริงๆเราไม่ต้องรีบ ulti ก็ได้นะครับผมเราพยายามรอ ใช้ skill เนี่ยต่อเรื่อยๆรอจังหวะที่ God Slayer เลือดเหลือประมาณ 4-5 พันเราค่อย ulti ดีกว่านะครับผมอย่างน้อยเนี่ยโอกาสจะได้สูงมากๆเพราะว่า ulti ทาชิเนี่ยศัตรูเลือดยิ่งน้อยยิ่งแรงนะ ครับผมแล้วก็ทางที่ดีเนี่ยเวลาศัตรูไม่ได้เฝ้า God Slayer เนี่ยเราพยายามรีบตีมันให้ตายให้ไวที่สุดนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของป้อมเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของช็อตนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากที่ว่าโอเมนเนี่ยเขาจ่าย skill แพงหมดแล้วแล้วเขามาเสียเลือดในจังหวะที่เพื่อนเขากำลังตามมาด้วยทำให้แบบจังหวะเนี้ยถือว่าดีมากเลยเอมิลี่เราเนี่ยดันป้อมแล้วก็พยายามยื้อไม่ให้เขากลับนะครับผม แล้วก็ในส่วนของไอ้ support เนี่ยสำหรับผมนะผมเล่นได้ทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงแต่ว่า ในส่วนตัวเนี่ย patch เนี่ยผมรู้สึกว่าสีแดงเนี่ยเป็น item support ที่คุ้มกว่ามากเลยเพราะว่า ทาชิเนี่ยเขาไม่ได้ถึกเหมือนเมื่อก่อนทำให้เนี่ยเขาต้องเน้นความถึกจาก passive เวลาติดเอานะครับผม ก็ผมจะสรุปนะครับว่าสำหรับทาชิ item support สีแดงเนี่ย เราพยายามรีบเก็บ passive ให้ได้ไวที่สุดนะครับผมเพราะว่า item support สีแดงเนี่ยมันจะมีผลต่อ passive สำหรับทาชิมากเพราะว่า อย่างที่เคยพูดไปต้นคลิปนะผมว่าทาชิเนี่ย damage ยิ่งเยอะ passive ก็จะยิ่งถึกขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมในเร็วนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีซีรีส์ใหม่ซีรีส์หนึ่งเป็นซีรีส์เฉพาะของทาชินะครับผมจะเป็นซีรีส์อะไรเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการรีวิวทาชิไอเทม support สีแดงนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ